กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel ของแพทด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Light of Thel นะคะ เป็นเกมมือถือ แต่ว่าแพทมาเล่นในคอมนะ เพราะว่าแพทถนัดในคอมมากกว่า แต่เมื่อในมือถือก็โหลดนะ เวลาที่แบบว่านอนเล่นอะไรเงี้ย นอนเล่นบนที่นอนขี้เกียจนั่งคอมแล้วปวดหลังอะไรเงี้ยก็ไปนอนเล่นนะคะ มา มหากาพย์ธูปจอมเวทฟักทอง เฮ้ย มันมีกิจกรรมด้วยนะคะทุกคน นี่ login แปด login วันที่แปดรับฟรีนะคะ แต่บอกเลยพัดเนี่ยเล่นมาแล้ว แต่เล่นวันนี้เป็นวันที่หก เพราะว่าพัดลืม login นะ รับของกัน มันมีของฟรีแจกด้วยนะคะทุกคน เยอะมากๆ อันนี้ก็คือพัดพลาดไปแล้วหลายอันหลายอย่าง แต่ไม่เป็นไรนะ แต่เราสามารถชดย้อนหลังได้นะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเติมตังค์ แต่พัดไม่ได้เติมนะคะ ถ้าสมมติว่าพัดไม่ได้เติมทุกคนทำตาปือๆตาบอดไปนะคะ พัดไม่ได้เติมนะคะเกมนี้ พัดไม่ได้ติดด้วยนะคะ เข้าใจไหม คืออันเนี้ยแพทอยากจะบอกว่ามันคือ คือแพทเล่นไปแล้ว แพทเล่นเลเวลสามสิบเก้าไปแล้ว แต่ว่าแพทอยากให้ทุกคนแบบว่าได้ได้ดูระบบเริ่มเกมใหม่ เพราะว่าอาชีพแพทเล่นอ่ะมันเป็นอาชีพธนูใช่ไหมฉะนั้นทุกคนก็จะไม่รู้ว่ามันมีอาชีพอะไรบ้าง ได้ค่ะ เดี๋ยวแพทจะออกไปข้างหน้าให้นะคะทุกคน หน้านี้ก็คือหน้าเลือกตัวละครนั่นเองนะคะ ตัวละครก็จะมีอาชีพให้เลือกเยอะมากๆนะคะ จากที่เห็นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นักดาบนะคะ นักดาบครบครันด้วยนะ นักดาบครบครันก็เป็นผู้ชายนะคะ มีอาชีพนักดาบ นักเวท นักธนู นักบวชนะ น่าจะเป็นสายฮิวนะนี้ แล้วก็นักฆ่า นักฆ่าก็ assassin นะ แล้วก็อัศวินกุหลาบ น่าจะเป็นแบบว่าอารมณ์แบบแท้งใหญ่หรือเปล่า ก็มีอาชีพให้เลือกประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเรื่องเพศเนี่ย แพทคิดว่าน่าจะมีอัปเดตในอนาคต คือตอนนี้เหมือนชงนักดูไกลๆ เพราะว่ามีสองเพศ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นี่หว่า ตรงทรงผมก็เปลี่ยนได้นะคะทุกคน ทรงผมสีผมแต่เปลี่ยนได้ยังไม่เยอะนะ ส่วนราศีเนี่ย มันจริงๆอ่ะแพทก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงให้เลือกราศีนะคะ แพทจะอธิบายให้คร่าวๆสำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ละกัน จริงๆแล้วราศีเนี่ยมันมีมันมี stat เป็น stat แยก status เพิ่มให้กับตัวละครของเรา ซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องมาสุ่มดวงเอานะคะว่าเราจะได้เป็นอะไรกันแน่ พอเล่นถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแพทก็จะบอกเลยว่ามันก็จะเกิดอาการเลเวลตันไปไม่ได้ แล้วมันจะเป็น quest ที่แบบว่าติดติดเลเวล แล้วแบบว่าเฮ้ยไปไม่ได้ค่ะพี่ เข้าไปกดแค่ตรงผจญภัย ก็จะมีให้ทำทั้งวันนะคะ สามารถเล่นได้ตีห้าถึงหนึ่งทุ่มไปเลยนะคะ ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหย่อนเลยนะเกมนี้ แพทขอไปทำ quest ที่มันง่ายๆกันเลยนะคะ ก็คือตกปลาค่ะ แพทชอบตกปลามาก แพทชอบระบบตกปลาเกมนี้มาก คือมันเป็นเกมเก็บเวลนะ แต่แพทชอบตกปลางงไหม ไปก่อนนะ บอ เฮ้ย ไซส์ที่แพทเคยตกได้มันใหญ่ขึ้นแล้วว่ะกูดแพทก็จะตกไปสักห้าทีนะคะทุกคน เฮ้ยแพทบททดสอบดาวเพิ่ม ตกปลาก็ได้เหรอนี่ดีจัง ครบห้ายัง มันจะครบแล้วพอวันหนึ่งจะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่า Active ตรงนี้นะคะมันจะ refresh ทุกๆตีห้าก็คือทุกคนสามารถตื่นตีห้ามานั่งทำ quest พวกนี้ให้หมดแล้วก็ลงดงลงดันอะไรเงี้ยแพทอยากจริงๆแพทอยากเน้นสิ่งนี้มากเพราะว่าแพทรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยถ้าทุกคนไม่มีอะไรทำนะ ทุกคนก็จะมีอะไรทำในวันนั้นทั้งวันให้ค่า Active เนี่ยไปถึงร้อยนะคะมีภารกิจกิลด้วยนะคะแต่ต้องมีกิลก่อนแพทเนี่ย join guild มั่วเพราะว่าแพทไม่รู้ว่ามีเพื่อนคนไหนเล่นกับแพทบ้างหรือเปล่าเกมนี้ยังไงก็ถ้าเพื่อนได้ยินแล้วนะคะอย่าลืมโหลดมานะคะแพทอยู่เซิร์ฟ C หนึ่งร้อยนะคะไม่รู้จะเข้าได้ไหมแต่ก็พยายามนะคะสู้ๆนะ นี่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 อันนี้คือการลงดันนะลง dungeon ซึ่งการลง dungeon เนี่ย เราอ่ะมีโอกาสได้ของ rare เหมือนกันของทองโดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องเติมเสมอไปนะ แพทไม่ได้แบบว่าขายให้ทุกคนเติมนะเว้ยแต่คืออุปกรณ์ที่แบบว่าเอาไว้ใช้ในเกมจริงๆอ่ะที่มัน drop ของอะไรเงี้ยมันสามารถ drop ของทองได้นะก็คือ drop ของเทพได้นั่นเองฉะนั้นแล้วก็อย่าลืมไปลงดันกับเพื่อนๆกันเยอะๆนะคะ นี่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 ใช่ไหมใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ฉลามพายุ ที่เราอ่ะมีนักดาบคนหนึ่ง มีพระสองมี assassin หนึ่งแล้วก็มีนักธนูกากากเวลสี่สิบอ่ะ คือจริงๆแพทควรจะเป็น damage หลักไงแต่แบบแพทเวลสี่สิบอ่ะทุกคน ขึ้นได้ยังอ่ะ ยิง เฮ้ย สุดยอดไปเลยอ่ะ ได้ของทองด้วยเหรอเมื่อกี้นั้นอะไรอ่ะชิ้นส่วนว่ะได้ชิ้นส่วนสีทองว่ะทุกคนแต่กระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็ม เออมันมีมันมีนี่อีกระบบหนึ่งค่ะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นระบบ Hay Day Simulator ระบบนี้สำหรับคนที่เบื่อจากการเก็บเลเวลแล้วนะคะทุกคนสามารถมานั่งชิลที่บ้านของตัวเองได้นั่นเองนะคะซึ่งที่บ้านของเราเนี่ยก็จะมีปลูกข้าวปลูกข้าวโพดนู่นนี่นั่นตามเลเวลเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและเรื่อยๆนะคะสามารถมาดูได้ที่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ขายของสำหรับเรานั่นเองว่าเฮ้ยเขาอยากได้อะไรขายไปเลยค่ะ ผลตอบแทนสองเท่าก็คือขาย ขายหมดบ้านไปเลยค่ะ ต้องมารอปลูกนี่ level up แล้วนะคะ เกาะแพทเป็นเลเวลห้า มีที่ปลูกเพิ่มอีกหนึ่งข้าวสารอีกหนึ่ง คือเกมเหมือนเป็นมินิเกมปลูกผักให้ทุกคนนะ ซึ่งแพทก็ใช้เวลาว่างตรงนี้นะ ในการที่จะปลูกผัก ก็แบบว่ามันจะมีอีกฟีเจอร์ที่เขาค่อนข้างที่จะเน้นนะคะ ก็คือเป็นฟีเจอร์สำหรับการเต้นรำทำเพลงแบบนี้นะ เขาจะพยายามปิดหน้าจอให้หมด ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเป็นถ้าถ้าเกิดเป็นในคอมพิวเตอร์เลยเออถ้าเกิดเป็นในมือถือมันอาจจะเคลียร์ง่ายกว่านี้นะแต่แพทจำไม่ได้นะคะ ก็มอบความรักให้กับทุกคน ก็จะมอบดอกไม้ให้สักหนึ่งช่อ ก็จะเต้นรำสักหนึ่งท่า เย้ไปแกล้งตายก่อนเจ๊ก็คือตายไปแล้วนะคะ สวัสดีชื่อดอร่า ฉันอยากแสดงความรักให้กับ ฉันจะมอบดอกไม้ให้หนึ่งช่อ ฉันโบกมือ bye bye ทุกคนนะ เย้ ฉันว่าฉันจะไปหาสมบัติ หาสมบัติ หาสมบัติเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าฉันเหนื่อย ฉันนั่งแป๊บ ฉันถนัดทำงานบ้านมากกว่านะคะ ซินเดอเรลล่าค่ะ มี quest อยู่ quest หนึ่งเป็น quest ที่ต้องเต้นตาม เอ็น พี ซี และจำเป็นต้องใช้อีโมจินี้นะคะ ยังไงก็ ไปโหลดดูแล้วไปหาดูว่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยคือตัวไหนนะคะ น่ารักมากเลยดู จริงๆ ถ้าเกิดเบื่อเก็บเวล ถ้าเบื่อเก็บเวลก็ยังมี map เอาไปขุดหาสมบัติได้นะคะ โดยการกดใช้สมบัติ แล้วก็มันก็จะวาไปที่ที่แบบขุดได้ ถ้าเป็น scroll สีม่วงอะถ้าเป็นแผนที่สีม่วงอะแบบนี้แต่เป็นสีม่วงอะมันจะมันจะมีเข็มทิศให้เรา ให้เราอะเดินหาว่าสมบัติอยู่ตรงไหน แล้วมันก็จะให้ขุดได้ แต่แพทอะมีสีทองอยู่ ซึ่งสีทองเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าต้องอ่าน ต้องอ่านเหมือนเป็นแบบไขปริศนาค่ะ อย่างอันเนี้ยก็คือ เจ้าจะต้องผ่านดินแดนของแมลงหาอาหารไป และตามหาขุมทรัพย์นี้บริเวณภายใต้ร่มเงาของต้นเมเปิลสีแดงอย่างเงี้ย คือแพทก็ต้องไปหาว่าไอ้ดินแดนของแมลงหาอาหารเนี่ยมันอยู่ตรงไหน อย่างอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งข้าฝังสมบัติไว้ข้างๆดอกไม้ใหญ่ ดอกไม้ใหญ่ที่ค่อยๆเติบโตในป่า ไม่รู้ว่าตอนนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ อะไรเงี้ย คือแพทก็ต้องแบบไปหา เออเออเออ แล้วอีกอย่างหนึ่งเว้ย นึกขึ้นได้ ระบบของเกมเนี้ยค่ะ เราสามารถที่จะจีบกับ เอ็น พี ซี ได้ด้วย เหมือนเกมจีบสาวจีบหนุ่มเลยค่ะ เราสามารถแต่งงานกับ เอ็น พี ซี ได้ โดยการที่เราอ่ะส่งของขวัญให้กับ เอ็น พี ซี บ่อยๆ ก็จะมีหัวใจเพิ่มขึ้น เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างตัวละครอย่างเงี้ย อันเนี้ยแพทเอาแบบว่าเอาหัวใจไปให้นางมารอบนึง เนี่ยช่วงเนี้ยก็คือแบบดูการผูกมัดก็คือแบบ ยังยังแบบว่าแค่เลเวลหนึ่งอะเพราะว่าหัวใจมีแค่อันเดียวเห็นปะ คือเราสามารถจีบได้แล้วแบบว่าของขวัญที่ชอบคืออะไรหาจากที่ไหน ของขวัญที่ค่อนข้างชอบอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือประวัติการรู้จักกันมา ก็คือพัดไปรู้จักนางคนนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม พูดคุยกันครั้งแรกกับรู้จักอีกฝ่ายอะไรเงี้ย อันนี้ก็ให้ของขวัญไปอะไรเงี้ย เออเราเราไปจีบได้นะคะ เราไปจีบนะพวกนางได้ หรือจะไปจีบลุงแก่ๆนี่ก็ได้นะคะ ลุงชอบกาแฟขี้ชะมดนะคะ อีกโหมดหนึ่งที่แพทอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือโหมดการถ่ายรูป เอ อาร์ นั่นเองนะ มันจะอยู่ในตู้เสื้อผ้านั่นเองนะคะ จะมีปุ่ม เอ อาร์ ข้างล่างเห็นไหมอ่ะ กดเข้าไปเลยบอทีเนี้ยเราก็สามารถวางไว้ที่ไหนก็ได้นะ ในห้องเราในกล้องเราที่เราเห็นเนี่ยแพทจะวางไว้ชั้นล่างละกัน มันมีเนี่ยชั้นบนตรงนี้ตรงนั้นนะคะ แพทจะวางไว้ชั้นข้างล่างละกัน แล้วก็แพทก็จะขยายตัวน้องขึ้นมาเนี่ย ให้ใหญ่ไปเองเท่ากับประตู ใหญ่ไหมใหญ่เกินนะคะ เราสามารถปรับได้แล้วก็ซูมดู detail รายละเอียดของตัวน้องได้นะคะไง หมุนดูได้รอบตัวน้องตาแป๋วมากเลยน่ารัก เออเอากดผิด นี่นะคะ สามารถจับปีกน้องได้นะคะ ตรงนี้แต่แบบว่าพอจับแล้วมันทะลุไปเลย แต่ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็มานิ้วจิ้มจิ้มปีกน้องดูนะคะ น่ารักไหมขนนุ่มฟูอยากแบบว่าจิ้มจิ้มแล้วน้องแบบรู้สึกได้จังแต่น้องไม่รู้เรื่องนะคะ น้องเป็นเอ๋อนะ แต่เราก็ได้ดูรายละเอียดตรงนี้นะคะเราจะย่อให้น้องตัวเล็กเอามาไว้ตรงกลางตรงนี้แล้วกัน ตอนแรกพัดว่าพัดจะไปยืนข้างๆแหละ แต่ว่าไม่มีที่แล้วนะคะในห้องนี้ แล้วก็ตั้งกล้องไม่ได้ด้วย เอาเป็นดูน้องอย่างนี้แล้วกันนะ ดูน้องรอบๆนะคะ ดูได้หมดเลยนะเป็นไง detail ความคมชัดนี้ น่ารักจังเลยหนู อันนี้ก็ชื่อนักนูของพัดนะคะ love น้องพัด love สิ่งนี้ อยากจะไปยืนถ่ายข้างน้องแต่ว่าไม่มีขาตั้งกล้องจริงๆ ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูแค่นี้ก็แบบว่า cute มากแล้วอะหุยน้องน่ารักจังเลยก็อย่าลืมไปถ่ายรูปกับน้องนะคะ นี่พัดก็ถ่ายน้องโซโล่ไปแล้วกันนะ <laughs> นอกนั้นอยากให้ไม่อยากรีวิวทั้งหมดแบบทั้งหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าอยากให้ลองโหลดเข้าไปเล่นกันดูว่าเป็นยังไง ลองไปกดจิ้ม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 ดูมันไม่ยากเกินไปสำหรับ คนเล่นเกมอย่างเรานะจ๊ะสำหรับวันนี้ ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบคลิปนี้อย่าลืมไปโหลดเกมนี้ด้วยนะคะ Light of Thel นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้ใต้ description นะคะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย